แล้วแม่เขาก็ติดหนี้เป็นหนี้ประมาณ60,000 70,000ซึ่งมันตอนนั้นอะฟาร์ม5 โลมันได้รอบละ
อ่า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 
800อะน้องเนี่ยต้องทำงาน9 โมงเช้า น้องจะตื่น6
อ่าฮะ
โมงเช้าทุกวันเนี่ย มาฟาร์มถึง8
อ่า
โมง
อ่า
ฟาร์มใช้หนี้ให้แม่ กลัวจะมีปัญหาอะไรกันเงี้ยก็คือจริงๆแล้วก็เรื่องนี้แหละมันมาจากน้องขมิ้นเนี่ยโดนกระทืบ เขาต่อยผิดตัวหรือจะต่อยไม่เกี่ยวแล้วเขาก็พูดกับน้องขมิ้นว่าแบบ เออ บอกญาติมึงอย่าเสลออะไรเงี้ย feel นั้นอะ จะมีสักกี่คนที่ประเทศเปิดมาแล้วแบบเงินขาดแคลนแล้วให้เงินคนอื่นได้ ให้ข้าวให้ปิ่นโตเงี้ยครับปิ่นโตมาช่วยแม่ปลดหนี้60 โลช่วยแม่
อือฮึ
เชื่อได้ว่าคนค้นคนเอาจริง
แล้วมันต้องใช้บูปินแดงไหมอาจจะไม่มีบูปินแดง get ปะอาจจะเป็นของสะสมที่แบบเหมือนไม้ฟรีอะครับ อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ได้มีอำนวยความสะดวกเรื่องการหายหรืออะไรเงี้ยเพราะเขาก็มองว่ามันเป็นของสะสมมากกว่าเอามาใช้ฆ่าคนอะไรประมาณเนี้ยคุณอยากใช้ฆ่าคนก็ได้ แต่ว่าคุณก็ต้องดูว่าอ้าวถ้าคุณมี story คุณโดนอุ้มหายทำไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่งั้นมันจะนี่เกินไปปะผมว่า มันคือของสะสมอะถ้าคุณอยากให้มันหายคุณก็เอาไปเล่นแล้วมันเสี่ยงเสี่ยงเงี้ยอันนั้นก็แล้วแต่คุณอะไรประมาณนี้มากกว่าผมว่ามันไม่ควรมี มันไม่ควรมีบูปินแดงเว้ยมันคืออาวุธแจกที่มันเอาไปแลกมันคือของสะสมมากกว่าไม่
ก็น้องมาขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ เออเห็นโอเลี้ยงเล่าให้ฟังเยอะเลยแล้วบอกว่าคุณเป็นคนน่ารัก
จริงเหรอเขาเล่าเรื่องดีไหมอ่ะ
เขาบอกคุณเป็นโจรนะครับ
ไปแล้วครับไว้เจอกันครับ
ครับเจอกันครับมินไปตอมอตรงธนาคารก็ได้ต่อตรงตู้ไว้นะตู้ทำนายดวงนะไป
ครับผม
เจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับ
ครับ จุ๊บมวบ นี่คุณเขาตามคุณมาเลยนะเนี่ย
จริง
แล้วเขามีไวรัสด้วย
จริง ไม่เขาสนิทกับพวกบีจีครับ
อ๋อ
เรื่องเขายาวมาก
เล่าได้ปะหรือไม่ได้
เราได้ทุกเรื่องครับ
ลุยเลย เวลานี้ตำรวจมันทำให้เราเหงาอยู่แล้วเราก็เหงาให้มันสุดๆไปเลย
อ้า ผมจะบอกให้นะ ในโลกเนี้ยในโลก 5M เนี่ย ทุกอย่างนี่มันเหมือนแบบ เป็นรอยต่อกันเสมอ เชื่อผมไหมมันเป็นแบบเหมือนดวง
อือฮึ
เหมือนแบบ พรหมลิขิตอะแบบว่าเจอ
คุณหัวเราะอะไรขนาดนั้นนะอร่อยจัดเลย
อะ อะไรนะ
อร่อยอร่อยอร่อยจัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> อร่อยจริง
คุณเล่าไปหัวเราะไปอ่ะ
อร่อยจริง
เออ เหมือนดวงเหรอ
ใช่คืออีกร่างหนึ่งผมมันดูบอลอยู่อะ
อ๋อ
จริง เฮียกูกำลังจะซึ้งเลยนรกเอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวผมขอ
อ่ะต่อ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  ต่อต่อต่อ
ว่าอีกร่างหนึ่งผมแป๊บนึง
เหี้ยไปเบียร์ละ200,000เน็ตโด
โอเคครับมาแล้วครับ
อ่ะต่อเลยครับ
จะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เข้ามาในโลกเนี่ย FiveM เนี่ยคือ ทุกอย่างนี่เป็นแบบว่าเหมือนรอยต่อเป็นพรหมลิขิตเป็นอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
คือเอาง่ายๆ ผมรู้จักน้องขมิ้นตอนประเทศนู้นเปิดใหม่ๆคือ แม่เขาอะทำงานกับเชฟ แล้วเหมือนกับตอนแรกอะทุกๆอย่างทุกเฟสแรกก็เขาก็ต้องดันรถให้ได้60โลให้ได้รถฟาร์มถูกไหม
อ่ะถูก
เพราะว่าประเทศนู้นตอนแรกมันไม่มีกาชาถูกไหม
อ่ะถูก
แล้วเหมือนกับแม่เขาอะโดนเชฟโกง
อืม
ใช่คือเชฟทุกคนอะได้60โลนี่ที่ผมได้ยินมานะ
อือฮึ
แล้วแม่เขาก็ติดหนี้เป็นหนี้ประมาณ60,000 70,000ซึ่งมันตอนนั้นอะฟาร์ม5โลมันได้รอบละแปดแปดร้อยอะคุณคิดดูดิฟาร์มหมู
อ่ะหกอ่าอ่าอ่า ก็ 600,000ที่นี่ อ่ะ
ใช่ประมาณนั้น น้องเนี่ยต้องทำงาน9 โมงเช้า น้องจะตื่น6
อ่าฮะ
โมงเช้าทุกวันเนี่ย มาฟาร์มถึง8
อ่า
โมง
อ่า
ฟาร์มใช้หนี้ให้แม่ ใช้หนี้ใน IC เนี่ยให้แม่เขา
อือฮึ
เขาเป็นคนกตัญญูมากแล้วเขาเป็นเด็กเงียบๆดูจากเมื่อกี้คุณรู้ใช่ไหม
ได้รู้เลยดูรู้เลยครับ
เป็นเด็กเงียบๆไม่คุยไม่อะไรเลยแล้วก็แบบผมสังเกตเขาเขามาอยู่ใน land ผมไง land ปิ่นเกล้าอ่ะมันคือ land ตรงข้างบนเนี่ยร้านสักเนี่ย
อ่าฮะ
อ่า มาอยู่ land ผมก็เห็นเอ๊ะน้องไอ้นี่มันมาไม่นอนแหละมาเช้าตลอดเลยผมก็เลยเข้าไปแซวคือไม่มีใครคุยกับเขาผมดูออกเลย
อ่าฮะ
คือผมก็ปั่นจักรยานของผมเล่นอ่ะแล้วก็ไปเจอเขาถามว่าเอ้ยทำไรอ่ะ บอกว่าหนูต้องรีบก็คือคุยไปคุยมาก็คือรู้ว่าแบบหนูอะรีบตื่นมาฟาร์มให้แม่ ฟาร์มให้แม่แม่เป็นหนี้เชฟ
เชี่ย ของจริงว่ะ
แล้วผมก็ถามว่าเอ้าทำไมตื่นเช้าอะไรขนาดนี้ผมบอกเออต้องรีบมาฟาร์มเพราะว่าเดี๋ยว9 โมงเขาจะไปทำงาน OC
อ่าฮะ
เขาก็ craft ปิ่นโตเขาเรียกมันก็คือเหมือนสเต็กอะแต่ว่าที่มัน craft เองได้
อ่าฮะ
มันเป็นปิ่นโตครับ craft ปิ่นโตขายผมก็เลยพาเขาไปขายตำรวจขายหมออะไรเงี้ย แล้วน้องน่ารักมากคือแบบพูดจาแบบเป็นเด็กดีอะคือผมเอาง่ายๆใครจะกตัญญูมาทำงานเพื่อแบบ เป็นคนอื่นเขาก็แบบ
ดู
เขาเห็นคนล้มอะเขาก็ไปหมดแล้ว
รับสโนว์คอยให้ราคาดีไอ้สัตว์
ถูกไหมเขาไม่ไปอยู่กับคนที่รวยถ้าเป็นคนอื่นนะนี่ก็แบบ
เชฟแม่งได้ยินเมื่อกี้แม่งเอาเลย
ไอ้นี่แบบทำงานให้แม่เขาทำงานให้แบบพี่น้องเขาแฟนเขาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็แบบปลดหนี้ให้หมดเลยแล้วก็ตัวเองต้องเข้างาน OC ได้9 โมงเช้าแต่แม่งตื่นแบบ6 โมงมาทำงานอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อยู่ไปอยู่ไปวันหนึ่ง ไปฟาร์มอยู่ดีโดนลุมกระทืบซะงั้น
อือฮึ
แล้ว เขาต่อยผิดตัวครับ เหมือนตอนนั้น บีจีมีเรื่องกับใครสักคนที่นู่นผมจำไม่ได้นะเนี่ย ที่เป็นเรื่องจำได้ไหมที่หน้าสภาที่เขาจะบินข้ามประเทศไปนั่นน่ะ ไม่รู้คุณได้ยินเรื่องนี้เปล่าที่มิเกลก็มีเรื่องอ่ะจำได้ปะมิเกลกับทิมอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ไม่มีเรื่องประเทศนู้นนี่แหละต้นเหตุมาจากน้องขมิ้นโดนน้องขมิ้นเป็นลูกของมิเกลอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อืมแล้วเรื่องทุกเรื่องมันสัมพันธ์กันหมดเลยแล้วผมก็เพิ่งเจอมิเกลจากน้องขมิ้นอะไรเงี้ย นี่แหละมัน แล้วคือเขาอ่ะผมเขาก็คือผมอ่ะ สังเกตคือเขาไม่ค่อยคุยกับใครแล้วใครก็ไม่ค่อยคุยกับเขาเพราะเมืองนู้นเป็นเมืองคอนเทนต์ทุกคนต้องแบบคุยกันเฮฮาแต่น้องเขาอ่ะตั้งใจเล่นของเขาเองทำของเขาเองอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบชวนเขาคุยผมเป็นคนชอบสงสารคนอ่ะแบบว่าคนผมดูออกว่าเขานิสัยดีเขาแบบ หลายๆอย่างผมไม่รู้จะอธิบายคำพูดยังไงอ่ะ
อืม
ผมก็ไปชวนเขาคุยชวนเขาเล่นอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเขาก็แบบเหมือนกับติดแบบว่าเหมือนไม่มีใครเล่นกับเขาอ่ะ เขาก็ไปไหนเขาก็ตามผมไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาก็ไปขึ้นแก๊งวันที่เขารู้ว่าผมจะมานี่เขา เอาโทรใครโทรมา
ฮัลโหลครับพี่ก๊อต
เออว่าไง
ฮัลโหลพี่ก๊อตได้ยินผมไหม ฮัลโหล
ได้ยินไหม
อันนี้แหละพี่ พี่เออลูกผมถามฝากถามว่าไอ้สโนคอยอ่ะมันพี่รับเท่าไหร่
พี่รับบอกเหรียญ 5,000
รับเท่าไหร่ 5,000เหรอ
อืม
เออโอเคครับพี่เดี๋ยวผมบอกลูกให้
เออครับผม
ครับผม
อ่าต่อ
ก็ เหมือนกับตอนนั้น มิเกลกับทิมก็บินไปช่วยเขาอะเรื่องที่เขาโดนอันเนี้ยต่อยผิดตัวเหมือนกับ เขาเป็นลูกมิเกลไงแล้วตอนนั้นเหมือนกับมิเกลมีปัญหากับใครสักคนอะที่นู่นเรื่องขับรถชนหรืออะไรเงี้ยแล้วพูดไม่ดีใส่กันเงี้ยก็ต่อยกัน
อ่า
ที่แหละน้องเขาก็ไปเคลียร์เป็นเรื่องใหญ่นะตอนนั้นเป็นหน้าสภาที่นาศิลาไปนู่นแบบ ที่จะมีปัญหากันข้ามประเทศอะ เคยรอบหนึ่งผมไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินเปล่าเรื่องนี้
ผมเคยได้ยินอยู่ว่าตอนแรก คือตอนแรกอ่ะมันมีเรื่องใช่ไหมก็คือของมิเกลใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วทีเนี้ยคือเกียร์มาบอกคนในแก๊ง ว่าลูกอ่ะมีเรื่อง
อืม
แล้วทุกคนพร้อมช่วยแต่รู้สึกว่าวีซ่าจะไม่ผ่านเขาไม่อนุญาตให้ไปมั้ง
อืม ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่แบบไม่อยากให้ไปอ่า
เขากลัว กลัวจะมีปัญหาอะไรกันเงี้ยก็คือจริงๆแล้วก็เรื่องนี่แหละมันมาจากน้องขมิ้นเนี่ยโดนกระทืบ เขาต่อยผิดตัวหรือจะต่อยมิเกลแล้วเขาก็พูดกับน้องขมิ้นว่าแบบ เออ บอกญาติมึงอย่าเสลออะไรเงี้ย feel นั้นอ่ะ อืม
อืม
ก็คือแบบแล้วผมก็โมโหนะตอนนั้นคือเข้าใจไหมว่าแบบน้องเป็นคนนิสัยดีอ่ะ
อือฮึอือฮึ
เออน้องไม่ควรมาโดนอะไรอย่างงี้ก็แบบมิเกลกับทิมก็เลยโมโหด้วยตอนนั้นก็หลายอย่างแต่ก็เคลียร์กันแล้วเรื่องนั้นก็คือผมจะบอกรวมๆก็คือน้องน้องขมิ้นเนี่ยเขาเป็นคนดีมากดีมากคนหนึ่งเป็นคนกตัญญูเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ว่าเหมือนจิตใจดีอะครับแบบช่วยเหลือคน
อ่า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 
ใครไม่มีตังค์ไม่มีอะไรก็แบบเอาข้าวให้เขาเอาอะไรคือผมสังเกตมานานละเด็กคนเนี้ย
อืม
แล้วเหมือนเขาแบบว่า อยากติดผมอะแบบ feel ประมาณแบบไม่มีใครเล่นกับเขาเหมือนแบบ เหมือนเอาง่ายๆเหมือนคุณใช้มือถือทุกวันแล้ววันหนึ่งมือถือคุณหายไปอะ คุณรู้สึกว่าเหมือนอะไรขาดเออนั่นอะเออ
ซื้อใหม่ครับ ผมซื้อใหม่เลย
เออเยี่ยม
หยอกหยอกหยอกเข้าใจอยู่ get feel get feel อยู่
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ ใช่แล้วผมก็ย้ายมานี่น้องเขาร้องไห้เลยร้องห่มร้องไห้แล้วก็แบบ
เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยคุณย้ายมาแล้วเขาแล้วคุณเห็นเขาอ่ะผมว่ามันเป็น
คือ ใช่
feel ที่แบบเชี่ยเอา
มันเหมือนหนังเลยเขาชอบทำเงี้ยตามมาลับๆไม่พูดไม่จาเขาไม่แบบโจ่งแจ้งอ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ย คุณสนใจธุรกิจตีเบเบ้เปล่านะเพชร130 เม็ด
เฮ้ย เอาจริงๆนะผมให้ตังค์น้องนะตอนนี้ผมเหลือ 58,000ละ
ผมจะชอบคุณจริงๆเลย
ผมคิดว่า ผมคิดว่าเงินน่ะมันหาใหม่ได้อืม
ก็ถูกครับ
แต่มิตรภาพมันหายากครับแจ
เยี่ย
่ เงินเนี่ยไม่ตายแล้วก็หาไม่ได้แต่คนที่ดีกับเราคนจริงใจเนี่ยหายาก
ถูกครับ
ปล้นมันดีไหมขมิ้นเนี่ยรอมันเข้ามาไหมเอ้า
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เขาอ่ะไปตอนที่ผมจะปามาประเทศเนี้ยคุณรู้ไหมเขาไปตามถ่ายรูปที่ต่างๆที่เคยเจอผมไม่ว่าจะเป็นอู่ช่าง เป็นจักรยานสีเดียวกับที่ผมขี่ เป็นหน้าผับเป็นแบบทุกที่อ่ะแล้วเขาก็โพสต์ลงทวิตเขาก็ร้องไห้กับแม่เขาแต่พอผมไปหาเขาเขาก็เป็นปกติแบบไม่อยากให้ผมห่วงหลังอะไรเงี้ย อืม
อืม
เชื่ออย่างกับหนังเอาจริง
ก็ธรรมดาครับในโลก FiveM มันก็คือละครนั่นแหละก็คือหนังเรื่องหนึ่งนั่นแหละ
ผมเจอคุณโชว์ประเทศนี้ครั้งแรก ผมจอดรถทิ้งไว้เงี้ย แล้วเหมือนกับมีคนพยายามจะงัดยางหรืออะไรสักอย่างแล้วผมแบบวิ่งขึ้นรถ มาอยู่หัวมุมสักที่หนึ่งจำไม่ได้คุณโชว์ขับมาพอดีว่าแบบ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ บังเอิญทุกอย่างแม่งบังเอิญมาก
จริง
แล้วคุณโชว์เป็นแฟนเก่าขนมปังอีก
ที่คุณนั่งอยู่ก็บังเอิญนะ บังเอิญโดนไป 3,500 ลูกแล้ว
ทำไมอะ แล้ว <laughs> ไอ้นั่นอะกากีนังข้างล่างนั่นก็บังเอิญนะ
บังเอิญเหรอ
บังเอิญจะโดนปล้นนะ
เฮ้ยเวอร์คุณเอาเลยเหรอ
เวอร์เวอร์ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเกินโดนกระทืบดิผมหายดิเอาพูดเล่นนะครับพูด
คุณยังไม่รู้สินะ ว่าประเทศเนี้ย
เล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
มันเป็นทรโขง
พูดเล่นครับผมพูดเล่นครับแซวครับแซว
เจ้าเชื่อในพญานาคบอ
<laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ผ่านคุณสก็อตไปก่อนนะก่อนมาถึงผมเอาง่าย
มีเรื่องแปลกๆเยอะครับที่นี่ พวกผมชินกันแล้ว
ๆอืม
ชินแบบชินเลยอะ โคตรน่าเบื่อเลยผมจะเล่าให้ฟังไหมมันมีหลายเรื่อง
มันเหมือนกับโลกมันกลมนะเอาจริงในเนี้ย
ใช่ถูก
ไอ้ได้จิมเนี่ย ปล้นทีหนึ่งแม่งเจอในทวิตทุกวันเลยไม่รู้เป็นไร ขายของด้วย อย่าบอกนะถ้าขมิ้นโดนปล้นก็ไอ้ไดจิมเนี่ยผมจะเอามันตัวเดียวเลยไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยแต่ผมดูจากทรงแล้วนะที่แบบคุณเล่าเนี่ย
อืม
มีสองเวเขาไม่ปลื้มคุณเขาก็ชอบคุณไหม
ผมอยากให้เป็นปลื้มมากกว่าครับ
อืม นี่เขาร้องไห้นะผมบอกก่อน
อืมเขาร้องมาแล้วตอนแรกอะ พอร้องนั้นแล้วแบบ ผมไป JMG ว่าผมไปดูโกย้อนหลังเนี่ย
คุยเถอะครับมีแค่สองคนมันไม่มีใครได้ยินอยู่แล้วครับ
นะครับกี่ดวงตาเอาง่ายๆตอนเนี้ย
300ครับ300ไม่แต่สุดท้ายเรานั่งคุยกันสองคนครับไม่มีใครได้ยินอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ ได้โอเคครับ
ขนาดเรานั่งคุยบางเรื่องอ่ะเราคุยกันสองคนยังรู้ทั้งประเทศเลยครับเอาจริง
อืมถูก
คุณดูดิเนี่ยผมบอกเลยคุยกับนายกเนี่ยดูดิคนรับเพียบเลยสโนคอยเนี่ย
เออแปลกเนาะ
แปลกวะล่ะ
เออ แต่การกินน้ำที่ผมพูดเล่นนะ เกี่ยวนะ
มีเรื่องอะไรแปลกๆเยอะครับที่เนี่ยแต่ถ้าอยู่กันสองคนแล้วคุยไปครับไม่มีใครได้ยินหรอก
อืมแล้วเขาร้องไห้ตอนนั้นน่ะน้องเขาร้องไห้เหมือนกับว่าไปบอกแม่บอกอะไรเนี่ยเขาก็แอบตามมาที่นี่มาปรึกษาทีมเรื่องแก๊งเรื่องอะไรเงี้ย มาตามผมตอนนั้นน่ะ เขารู้ว่าผมมาเที่ยวบ้านดูไว้ตอนที่ผมเคยไปร้องเพลงให้อะไรฟังอ่ะ
อ่ะ
เขาก็ไปอยู่หน้าบ้านดูไว้
อืม
ไปไม่กล้าเข้าไงแล้วก็มองมองกันนะ แต่ไม่บอกผมนะไม่บอกตรงๆนะแบบว่า ตามเงี้ยแต่ตามไม่เนียนอ่ะ
คือทางมันเอาเข้าเลเวลเลยเหรออืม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 
ต้องทำงานเช้าเข้างาน9 โมงทุกวันแต่แบบ เข้างานโอซี9
เขาคงมีแบบว่า
โมงแต่มารอมาดูเลย
เป้าหมายของตัวเองแหละครับ ผมว่านะเพราะด้วยความที่ เขาแบบว่าเขาอาจจะแบบด้วยความที่เขาไม่ได้มีใครไปยุ่งด้วยไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยแล้วมีแค่คุณเข้าไป
อืมอืม
เหมือนเข้าไปเติมเต็มเขาอะ
ใช่
เข้าไปแบบว่าไปเล่นด้วยไปคุยไปเหมือนไปแบบไม่ให้เขาเหงาอะมันก็คงรู้สึกแปลกๆแหละครับอืม
ใช่ผมไปหยอกไปล้อเลยผมเป็นคนอย่างนี้แหละคือ บางทีผมเจอคนประเทศนู้นน่ะแบบว่าอยู่คนเดียวแบบเนี้ยผมชอบแซวไงผมสงสารบางทีคนแบบ ไม่เอิดอ่ะไม่ออกหน้าออกตาไม่แบบเรียกร้องความสนใจผมว่าคนพวกนั้นน่ะ
อืม
น่าดูแลรักษาเขาไว้
อืมใช่ครับถูก
อันนี้ใส่ดีนะ
นั่นแหละครับมัน
ผมสังเกตด้วยการคุยกับคนที่ไม่ toxic อ่ะผมว่าดีหมดอ่ะ
ครับถูกต้อง เดี๋ยวผมให้คุยกับนั่นไหมไอ้ที่ขับมอเตอร์ไซค์อะชื่ออะไรนะไอ้บอกไอ้รถล็อกซิ่งอะ
ไหนกัน ใครเขาไหน
อุ้มอุ้มเนี่ยให้อุ้มอุ้มไหมครับ
โหอันนั้นไม่เอาเดี๋ยวปล้นเลยเดี๋ยวปล้นโชว์ด้วย
ให้ผมอุ้มไหมครับเงี้ย
เดี๋ยวปล้นเนี่ย มาทีไอกาแฟกูปล้นมึงในสัตว์ คุณอ่านหนังสือเรื่องอะไรครับผมเห็นคุณอ่านทุกวันเลย
น้องอ่านโดจินครับ
โอ้โหเกิน
ผมอ่านไปเรื่อยนะครับ ผมชอบอ่านหนังสือครับ นี่ผมอ่านเล่มนี้อยู่ Need for Speed
อืมแต่งจูนรถ
ถูก แต่เรื่องนี้มันเดาไม่ยากเลยครับนั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคุณไปเติมเต็มเขาเขามีความสุขขึ้นพอคุณหายไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะเสียใจครับ
อืม ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบ ผมมานี่ ผมนับได้อะสี่คนร้องไห้ร้องแบบร้องจริงๆเลยอะร้องแบบ
โอเลี้ยงนายทำผู้หญิงร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ไอ้ผู้ชายก็มีครับ แบบว่า ผมชอบไปไม่รู้ว่าอยู่นู่นผม friendly อ่ะผม friendly มากเวลาตอนเรื่องมีที่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนมี story แก๊งไม่มีใครบัฟผมเลย อืม
อือฮึ
ผมเป็นอย่างเงี้ยผมชอบไปชวนคนอื่นคุยผมอยากรู้จักคนให้มากขึ้นนะเข้าใจไหมผมชอบการคุยกับคนเพราะว่าแบบมันจะได้รู้ว่าเขาคิดอะไรแล้วเรา
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้คือเราทำอะไรอยู่แล้วแบบทำไมเราถึงทำอย่างนี้ทำไมเขาคิดแบบนี้อะไรเงี้ยเขาเจออะไรมาอะไรเงี้ย
อืม
มันได้ใช้ไงในอนาคตเผื่อแบบ
อืม
ก็จะได้รู้มุมมองอะอย่างผมอยู่กับคุณเนี่ยผมอาจจะไม่มีอะไรถูกไหมแบบว่าเป็นมุมมองที่แบบว่า ผมเป็นเพื่อนคุณคุณเป็นเพื่อนผมเนี่ยแต่ถ้าคนอื่นอ่ะผมก็สังเกตนะเขาเกรงใจคุณมากคุณเหมือนสสเลยตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาต้องกลัวบางมุมของคุณถูกปะล่ะถ้าเวลาคุณมี story มีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ผมจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับถ้ามีเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ดูออก ใช่ผมดูออก
ผมจะไม่ค่อยแบบจริงๆแล้วผมถ้าไม่สนิทผมจะไม่ค่อยพูดนะ
ก็บิดหมดใช่ไหมไม่สนิทบิดหมด
ไม่สลดบิดอีกอะไรอะ
อืมอะไร แต่ที่ไป รัชดานั่นอ่ะเอ้า ไม่มีไม่มีอ๋อที่นู่นไม่มีรัชดามันมีอ่ะปิ่นเกล้า <laughs> มีสุขุมวิท
ไปเวนี้ตลอด ผมว่าคุณกับผมเนี่ยต้องสักแมตช์แล้วล่ะตรงกันหน่อยดีกว่า
อย่าเลย ได้ได้ว่ากัน แต่อันนั้นรอแล้วนะตัวข้ามน่ะรอแล้วนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินนะที่พูดอ่ะ
โดนแน่
พูดเล่นนะคะพูดเล่นนะคะมีบูปินแดงนะ
<laughs> มันเอาเข้าเลเวลนะผมบอกก่อน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นผมพูดเล่น
กากินังมันไม่สนแล้วมันเอาเข้าเลเวลเลยนะ
ผมพูดเล่นผมพูด แซวแหมเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก็หายแล้ว แม่งเอ้ยน่ากลัวว่ะพูดอะไรไม่ต้องระวังให้ดี
ทรงเดียวกับบีซีเลยอ่ะอ๋อมึงไม่มีแก๊งเหรอเรียบร้อยเข้าเลเวล
เออเรียบร้อย
ขอบคุณนะ10 ดวงครับแล้วพอขอบคุณครับอยู่กับหลานจุนคืออบอุ่นที่หนึ่งเออจุนหายไปไหนวะ
มาจีเหล็กเงียบๆเห็นปะเมื่อกี้น่ารักปะ
ใช่ใช่ ผมว่ามีเยอะครับคนแบบเนี้ยที่แบบว่าแต่เราไม่ค่อยได้แบบไปสัมผัสกับเขา
ไม่แบบไม่เรียกร้องความสนใจไม่อะไรเงี้ยคือแบบทำไปฟาร์มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแอบมารับๆแอบมาแบบ ดูว่าแบบ เออ คนที่เราแบบว่าอยากเจอทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบดีอะคนเงี้ย
ง่วงไวเหรอมัน
เห็นนะเขาฟาร์มได้เขาแบบใครไม่มีเงินใครเป็นประชาชนใหม่เขาให้เงินหมดอะเขามินอะ
อืม
ดีคนอย่างเงี้ย จะมีสักกี่คนที่ประเทศเปิดมาแล้วแบบเงินขาดแคลนแล้วให้เงินคนอื่นได้ ให้ข้าวให้ปิ่นโตเงี้ยครับปิ่นโตมาช่วยแม่ปลดหนี้60 โลช่วยแม่
อือฮึ
เชื่อได้ว่าคนค้นคนเอาจริง
จริง
ก็ผมก็7 โมงเช้าผมจำได้ผมไปเดินเล่ขายข้าวอะเล่ขายปิ่นโตเงี้ยช่วยเขาที่หมออะ ผมเขาไม่คุยเขาเป็นคนไม่พูดไงผมก็ไปพูดให้ไปอะไรให้จนแบบ หมอก็เริ่มมาสั่งข้าวเขาอะไรเงี้ย จนตอนหลังก็มีเชฟมามีอะไรก็เออก็เลยให้เขาเปลี่ยนงานทำ
เดี๋ยว
ไปฟาร์มหมูซะ ที่นี่มีฟาร์มหมูไหม
มีครับหมูกะหล่ำข้าวหอยนมมีหมดเลย
แล้วเบอร์ใครอ่ะ111
เบยอ้วน เออแซวผมชอบแกล้งอ้วนตอนเช้าอ้วนมันอยู่ พี่ขายปูนปะครับ
ถ้าวันหนึ่งผมโปรดจงจำไว้ ก็รู้เลยว่าแก๊งไหน
เดี๋ยวผมมาเข้าห้องน้ำก่อน